เฮ้ย ไปได้ไง โอ้ยคนบ้าเหม็นว่ะ ไป เอ้ยทำไมคนบ้า หนูหนู เป็นไรไหม
ไม่ค่ะ
เมื่อกี้ไอ้คนบ้า มันทำอะไรไม่รู้ หนูต้องระวังตัวให้ดีนะ เดี๋ยวน้าจะไปดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เอ้า กระเป๋าหนูนี่หว่า
เจออีกแล้ว คนบ้านี่ มาตำรวจตำรวจไม่จับไปสักทีวะ อันตรายนะเนี่ย นั่นนั่นนั่นทำอะไรอีกแล้ววะ มันช่วยตัวเองปะวะ โหทั้งทุเรศทั้งบ้า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกูต้องมาเจอมึงทุกวันเลยวะ อืม มันให้อะไรแมวกินวะ อืม ไปดีกว่า
โอ้ย เกือบไปแล้ว ฮัลโหล
เฟซเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยเห็นด้วยเหรอ อยู่ตรงไหนอะ
อยู่อีกสองสวนอ่ะ เออเออโชคดีไปละกัน วันก่อนข้าก็เห็นเขาเก็บกระเป๋าตังค์ให้เองได้ด้วยแหละ
อะไรนะ เขาเก็บกระเป๋าตังค์ให้เราเหรอ รู้ได้ไงอะ
ข้าเห็นเขาโยนกระเป๋าตังค์ให้เองแล้วก็วิ่งหนีไปอ่ะ
เฮ้ยคนบ้านทำไรอ่ะ
เออ น่าจะใช่ โอเค โอเค แค่นี้แหละ ขอบคุณนะ พี่คะ ขอบคุณนะคะที่ว่าเมื่อกี้ช่วยหนูไว้ พี่เดี๋ยว
อืม อืม เย้
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ แม่รู้จักศูนย์ช่วยคนเร่ร่อนไหมคะ หนูมีเรื่องให้ช่วยค่ะ
จับแม่งได้ไปสักก็ดี